เมื่อกี้นุชดาวเจอพี่เอศุภชัยค่ะทุก นี่ ให้เห็นเดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะบรรยากาศรอบๆคนที่กำลังต่อคิวนะคะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปดูมุมกว้างกันนะท่านผู้ชมอ่ะ นุชดาวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะประตูท่าแพนะ
มาสามจังหวัดรวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่มา เป็นเวทีเดียวนะครับเป็นเวที คนละพูดนะครับแต่
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากตลาดวโรรสนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปที่ ประตูท่าแพ <coughs> นุชดาวต้องบอกก่อนนะคะว่าที่นี่อ่ะ ตลาดแบบมันใหญ่มากท่านผู้ชมใหญ่จริงๆนุชดาวต้องขอโทษทุกท่านนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นทุกซอกทุกมุมคือแค่นุชดาวใช้เวลาอยู่ตรงเนี้ยก็เกือบสองชั่วโมงทุกคนตอนนี้จะบ่ายสามละนุชดาวจะรีบเดินทางไปที่ประตูท่าแพนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำเพราะว่านุชดาวต้องกลับบ้านไม่เกินประมาณห้าหกโมงนะคะ ตลาดที่นี่ใหญ่มากนะคะใหญ่มากแล้วก็ของถูกมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อกี้รถแดงเพิ่งผ่านไปตะกี้เองนะผู้ชมนุชดาวจะลองเดินไปตรงนั้นเอานะคะแล้วก็เผื่อมีรถแดงเราจะได้ขึ้นไปเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ รถก็เยอะพอสมควรนะท่านผู้ชม เดินระมัดระวังบอกตัวเองนี่แหละ เขาบอกว่าสามารถเดินไปตรงประตูท่าแพได้นะผู้ชมก็คือเดินไปตรงนั้นนะคะเลี้ยวขวานะคะ เราก็จะลองเดินดูค่ะ ตรงนู้นนะคะที่เราเดินมานะคะนี่เราก็จะเดินไปแบบนี้นะคะเลียบทางฝั่งนี้พี่เขาบอกว่าเดินชิดขวานะคะถ้าจะไปประตูท่าแพเราก็จะลองเดินดูนะคะ ในเมื่อเราหารถแดงไม่ได้หรือว่าเข้าไปก่อนเราก็เดินเอาค่ะถือว่าเราออกกำลังกายกันนะคะ แม่คะจากนี่ไปประตูท่าแพไกลไหมคะ
ประมาณสิบห้านาที
สิบห้านาทีใช่ไหมเดิน
ถึงสี่แยกถึงสี่แยกตรงนี้เลี้ยวขวามือตรงไป
ตรงไปเลยเนาะขอบคุณนะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลนะผู้ชมถือว่าเราเดินย่อยอาหารกันนะคะ ก็ดีค่ะนุชดาวก็ชอบเดิน มาแถวโซนนี้ก็จะเห็นต่างชาตินะท่านผู้ชม นุชดาวเข้าใจแล้วว่ามันคือถนนคนเดินที่แบบต่างชาติมาเดินเที่ยวกันเนาะมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางที่เราเดินมาจากตลาดวโรรสนะคะเราก็จะเดินมาแบบนี้เลย ไปเดินต่อไป เป็นการเดินที่ รู้สึกว่า มีความสุขมากค่ะท่านผู้ชม เขาบอกว่าเมื่อถึงสี่แยกแล้วก็ให้ชิดขวานะคะ เพิ่งกินข้าวไม้วิมก็เดินนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว รถแดงมีนะคะท่านผู้ชมอยู่ข้างหน้า แต่ในเมื่อเราเดินมาแล้วเราก็เดินให้สุดแล้วกันนะคะ เราขึ้นรถแดงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอน <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถแดงแล้วนะท่านผู้ชม เราจะไปที่ อะไรนะ ประตูท่าแพ <laughs> แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมด้วยทุกคน โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
他说什么？他是中国人。啊，你是中国人吗？不是。
<laughs> ทุกคน
Yeah, I'm Chinese.
พี่เขาสวยมากเลยอ่ะ beautiful มากเลย beautiful
然后谢谢你哦，ขอบคุณค่ะ
<laughs> อ๋อ
เนาะ
ไปประตูท่า
ไปประตูท่าแพค่ะ
อ๋อลุงลุงไม่ได้ไปครับประตู
อ้าว
ครับ
แล้วหนูต้องนั่งตรงไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นคันอื่นพอดีลุงจะเลี้ยวขวานี่แหละครับ
ไปดูดอกไม้ด้วยกัน
โอเค
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้นี่ไปดู
ก็ได้นะ
เราไม่ได้ไปต่อ เราลงจากรถ เราไม่ได้ไปต่อ
ลุงลุงลุงจะเลี้ยวขวานี่แหละครับ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อนะท่านผู้ชมเผอิญว่าลุงเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปประตูท่าแพนะคะ เขาบอกเขาจะไปดูดอกไม้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ไม่เป็นไร นุชดาวเปลี่ยนเลนนะคะ เดินฝั่งนี้เพราะรู้สึกว่าฝั่งนู้นมันร้อน เดินไปเรื่อยๆค่ะ นุชดาวก็ได้ถามคนแถวนี้นะคะ เขาบอกว่าเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอประตูท่าแพเองเลยนะคะ ปะ เราไม่กลัวอยู่แล้วท่านผู้ชมเรามาถึงขั้นนี้แล้ว เอาพี่เอ <laughs> ทุกคนนุชดาวเจอพี่เอด้วย สวยมากสวัสดีโอ้ยทุกคน
เนี่ยค่ะอยู่ร้านตรงข้ามเนี่ยค่ะ
เจอพี่เอด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้นุชดาวเจอพี่เอศุภชัยค่ะ ทุกคนแบบตื่นเต้นมากพี่เอแบบไม่หยิ่งเลย ทุกคนถ่ายรูปแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เสียดายที่พอนุชดาวจะถ่ายวิดีโอแบบพี่เอเขาต้องรีบไปถ่าย เอ็ม วี ทุกคน คือเรามาที่นี่เราก็จะเห็นดารานะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่เจอพี่เอนะคะ ซึ่งปกติเราก็จะไปเห็นดาราถ่ายงานที่แถวเมืองทองใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเจอดาราที่เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า ต้องบอกก่อนนะคะ พอนุชดาวเดินมาสักพักหนึ่งนุชดาวก็จะเห็นรถแดงนะทุกคน แต่ด้วยความแบบเราเดินใกล้ถึงแล้ว นุชดาวก็ก็เดินไปเถอะ ยังไงก็เดินแล้วนะคะ เราจะได้ออกกำลังกายด้วย เรากินเยอะแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกแฮปปี้ค่ะ วันนี้ตากแดด แต่ก็มีความสุขค่ะ เราได้ออกมาถ่ายได้มาเจอ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเนาะ <laughs> ดีใจตอนที่เจอพี่เอเนี่ยพี่เอแบบสูงมากทุกคน ตัวจริงแบบ ตัวจริงพี่เอแบบสูงนะคะ ตัวเล็กผอมเพรียวมาก แล้วเราก็มาถึงประตูท่าแพท่านผู้ชม ประตูท่าแพอยู่ข้างหน้าเรานะคะ นู่นค่ะนุชดาวเดินมาตั้งแต่ตลาดวโรรสนะคะ แล้วก็ยิงยาวมาเลยท่านผู้ชมนี่ค่ะ นุชดาวบอกเลยนะคะว่านุชดาวชอบบรรยากาศมากๆเลยค่ะ คือเราเดินนะคะ มันในขณะที่เราเดินนะคะ เราก็มี อะไรดูนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อในขณะที่เราเดินไปจุดมุ่งหมายที่เราจะไปเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ต่างชาติก็ เริ่มเยอะแล้วนะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ในขณะที่เรา เดินนะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้ชม ก็จะมีให้เราได้ดู เขาก็จะขายด้วยนะคะ โอ้ อันนี้เครื่องเทศเหรอคะ
ค่ะเครื่องเทศ
โอ้ นี่ค่ะ
สมุนไพร
เดินต่อค่ะ แถวนี้ก็ ร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีต่างชาติเนาะมาเดินกันนะคะ ก็จะเป็นตัวภาษาซะส่วนใหญ่ อืม ตัวละหนึ่งร้อยบาท กางเกงช้างนี่มาแรงมากๆเลย ไปร้านไหนก็เจอ นู่น จุดหมายของเรานะคะ ประตูท่าแพ น่าจะเป็นแบบ ถนนคนเดินนะผู้ชม จะมีร้าน เครื่องดื่มนะคะ เยอะพอสมควร อืม นี่คืออะไร โอ้ เครื่องสานเหมือนกันเลย อันนี้เป็นเครื่องเทศท่านผู้ชม โอ้ คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเทียนหอมหรือเปล่า โอ้ เครื่องเงิน เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เดินกันต่อไป เรา เราจะน่าจะต้องข้ามไปตรงนี้หรือเปล่า
อ้าวเหรอ ก็เว้นไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม แดดร้อนจ้าเลย จะมีรถนะคะ เรามาข้ามทางม้าลายดีกว่า เพื่อความ แน่ใจเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ ขอข้ามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ แดดดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามฝั่งไปประตูท่าแพนะท่านผู้ชมดูสิ จุดแลนด์มาร์คที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่กันนะคะ นู่น เห็นดอกไม้ไหมคะ สวยจัง เราน่าจะเดินข้ามได้เลยนะคะ เราก็ขอเขาข้ามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ มีร้านสตาร์บัคด้วย อืม โอ้สวยจัง ไปเราเดินไป เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ บรรยากาศรอบๆ โอ้ ทุกคนดู เขากำลังแบบ ถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะมีคนแบบไล่นกพิราบนะคะ ดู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  โอ้โห โอ้โห นี่คือแลนด์มาร์คของเชียงใหม่เลยนะคะทุกคน ถ้าใครมาก็ต้องมาที่นี่เนาะ นู่น เดี๋ยวเราเดินไปดู เดินไปดูกันนะคะ นี่ โอ้โห นี่ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม นี่ บรรยากาศนะคะ เราเดินไปดูใกล้ๆกันค่ะ โอ้ มีคนไล่นกพิราบโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชม ดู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  อ่ะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ <laughs> กำแพงท่าแพใช่ไหมทุกคน ประตูเออประตูท่าแพ อุ้ยพูดผิด นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นสถานที่ที่เวลาที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปที่ประตูท่าแพนะคะ ก็จะมีคนคอยไล่นกนะคะ <laughs> คอยไล่นก ให้นกมันบินกระพือแล้วก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ โน่นข้างหลังเราเห็นไหมคะ ก็จะมี พี่ๆเขานะคะ คอยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่แบบจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็ คือแล้วแต่เรานะคะ จะให้ว้ายทุกคนดูดาวตกใจ <laughs> นี่ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูช็อต อู้ ฮะ อ๋อเดี๋ยวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอแป๊บนึงค่ะ นี่ทุกคนดูนะดูนะดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ อู้ นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นทุกคนเขากำลังไล่นกกันอยู่ โอ้ ปาที่โดนพี่ ทุกคนดูดูพี่เขากำลังหวาน <laughs> ดู โอ้ ทุกคนดู ชอบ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 อุ้ยขอโทษค่ะ พี่เขากำลังหวานให้อาหารนก ที่บ้านนุดาวเรียกว่านกเขานะคะ นี่ทุกคนดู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 เนื้อ <laughs> นี่ วันหนึ่งนี่คนมาเยอะไหมพี่
คนเยอะแต่ไม่ค่อยเล่นกัน
เยอะแต่ไม่ค่อยเล่นกัน
ใช่
อันนี้คิดเป็นเท่าไหร่
แล้วแต่ให้ครับ
แล้วแต่ให้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวหนูจะลองทำบ้างนะ เดี๋ยวพี่ไล่ให้หนู
คิวที่หนึ่งนะ
<laughs> ฮะ
คิวอยู่นู่นนะ
อ๋อต่อคิวใช่ไหมโอ้
ใช่ ต้องไปต่อไปต่อคิวนิดนึงเพราะว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งคู่สองคู่
อืมอืมอืมวันหนึ่งพี่ กี่คิวเนี่ย วันหนึ่งที่พี่ทำเนี่ย
ก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่เลยใช่ไหมแต่ก็เยอะเนาะ
ใช่ แต่ก็เยอะ
โอ้ทุกคนนี่
เยอะเหมือนกันเล่น
ถ้าใครมาที่ประตูท่าแพก็อย่าลืมมาใช้บริการพี่เขาได้นะคะ
เออเดี๋ยวก่อนที่นี่สัมภาษณ์อยู่
เออ เอาทุกคนดูดูดูพี่คนนั้นเป็นตากล้องนะคะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยเสื้อแดงเนี่ยตากล้องอ่ะ
ตากล้องนะคะ ตากล้องมืออาชีพ ถ้าคุณมาท่าแพคุณต้องเจอเขาอย่างแน่นอนอ่ะทุกคน
อย่างแน่นอนมาเจอกันตรงนี้แน่นอน
หนึ่งสองสามทุกคนดูนะ
ระวังเข้ากล้องครับ
ดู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  โอ้ โอ้โหทุกคนเขามีเขามีทีมงานของเขานะ เขามีทีมงานของเขา
นี่ถ่ายก็จบแล้ว คนมันเยอะ
คิวเยอะมากเลยท่านผู้ชม
ก็ถ่ายกันได้
โอ้โห แสดงว่าพี่เขาเป็นมือโปรเลยใช่ไหมคนนั้นอะมือ professional เลยใช่ไหม
มาไม่โปรเลยนั่นน่ะดูได้ลีลาเยอะ
ลีลาเยอะ
<laughs> มันเล่นแล้ว
คนนี้ก็จะเป็นพ่อที่เขาหว่านให้อาหารนกท่านผู้ชมดู โอ้ โหวันหนึ่งนี่หมดหลายถุงเลยใช่ไหมพ่อ
วันหนึ่งก็เป็นพัน
โอ้โห เยอะมากเลย นี่ทุกคนเหมือนเราได้ทำบุญด้วยนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปให้คนที่มาเที่ยวด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยเนาะนุดาวก็สนับสนุนนะทุกคนก็คือพี่เขาบอกว่าแล้วแต่จะให้นะคะแต่เราได้เห็นความพยายามของพี่เขาแต่ละคนทุกคนดู เขามีทีมงานของเขานะดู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 ทีมงาน <laughs> ทีมงานไล่นกดูนะ ดูนะแล้วจะมีทีมงานกล้องด้วย อู้ เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะ คนที่กำลังต่อคิวนะคะเพื่อที่จะมาถ่ายรูปนะคะคนนี้คนที่ไล่นกนะคนนั้นคือไล่นกเหมือนกันนะคะเพื่อภาพที่สวยงามดูดูพี่คนนี้นะคะ โอ้โห ยังสวย นี่ท่านผู้ชมดู อ่าพี่เขาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ โอ้โหวันหนึ่งก็ให้อาหารนกแบบเยอะมากเลยนะคะอ่าอันนี้ขออนุญาตพี่เขานะคะ อ้าว เราดูเราดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ สุดยอด ดูความพยายามของทีมงานเขานะคะ อ่าเราดูเราดูนะคะ เขาจะเป็นคิวเป็นคิวเลยนะท่านผู้ชม อ่า จะมีคน standby นะคะ คน standby ค่ะหนึ่งสองสามอู้ อ่า ดูมุมกว้างกันนะท่านผู้ชมอ่ะ อู้ แล้วเรามาฮู้ตามเขาทำไมอ่ะ อ่า จะให้ดูกันนะคะ ชัดๆเลยเขาจะมีทีมงาน มีคนให้อาหารนก มีคนไล่นก มีตากล้องนะคะ เราเคารพ เอ้ยไม่ใช่ โอ้ช็อตคู่ ช็อตคู่ ท่านผู้ชม ช็อตคู่ โอเค ไป เดี๋ยวเราเดินกันดีกว่านะคะ ผู้ชม ไม่นี่ก็จะแบบ มา ฮู้จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หนูดาวจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ประตูท่าแพนะคะ จะให้ดูรอบๆนะคะ
คนประเดิมป้าน่ะ
ภาพบรรยากาศนะคะ ประตูท่าแพท่านผู้ชม มีคนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มีคนมากางเต็นท์เหมือนคล้ายๆเหมือนการเลือกตั้งอ่ะท่านผู้ชม ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็จะมีผู้คนเดินออกมาจากข้างในนะคะ ดาวไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรนะคะ อ๋อ นู่นค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีคนมายืนรอเข้าคิวถ่ายรูปตรงป้ายประตูท่าแพกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือหน้าประตูท่าแพเด้อ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องดาวก็จะเข้าไปถ่ายรูปนะคะ แต่รอให้คนแบบเบาบางก่อนแล้วกันนะ นี่ค่ะ แต่ละคนก็ทยอยนะคะ ไปถ่ายรูปกันไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกัน เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าคิวกันนะคะ นี่ค่ะ
这个有中国超市啊。
จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือคนที่เขา กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ตอนแรกน้องดาวก็ว่าจะใช้บริการพี่เขานะคะ แต่น้องดาวรู้สึกว่าคิวมันเยอะเหลือเกินทุกคนที่ยืนเนี่ยคือต่อคิวนะคะ
ไม่ติดเขาเดินอ้อมอยู่เขารู้อยู่หรอก
ไปท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะทุกคน ซึ่งมีรถวิ่งอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้างหน้าก็จะมีแบบสระน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือคนกำลัง ต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปตรงประตูท่าแพท่านผู้ชม คือค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ ดูดาวเนี่ยคงไม่มีหวังแล้วค่ะ คิวมันเยอะ ตอนนี้มันสี่โมงแล้วนะคะ คนจีนเยอะมากท่านผู้ชม หนุ่มจีนสาวจีนนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นประมาณนี้เลย
โอ้ยตำรวจก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้ว
อืม อันนี้พี่ขายอาหารนกใช่ไหมคะ
ฮะ
ขายอาหารนกใช่ไหมคะ
พี่เหรอพี่ไม่ขายพี่เขามีอยู่อ่ะเอาไหม
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะ แค่จะถามว่าแค่สัมภาษณ์ว่าวันหนึ่งคนเยอะไหมมาเที่ยว
อ๋อมันก็ถ้าเป็นวันหยุดก็คนนี้เยอะอยู่ค่ะ
เยอะใช่ไหม
คนเยอะอยู่ก็มาเรื่อยๆนะคะ
ตอนเย็นหนูว่ายิ่งจะเยอะเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ร้อนไง ถ้าเป็นตอนเที่ยงอะแบบโอ้โห มันร้อนมากเลย
ก็ตอนนี้ก็คนมาเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ่ายรูปสวย
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมดูสิคะ
น้องไม่อยากถ่ายด้วยเหรอถ่ายรูปอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ หนูดูเขาถ่ายเพราะรู้สึกว่าคิวมันเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องถ่ายตรงนั้นเองแล้วกันท่านผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้พี่คนนี้ที่ถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีเสียงโฮฮิวกันนะคะ <laughs> ไล่นกกันนะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นพี่ตำรวจ ที่มาดูความเรียบร้อยนะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันแล้วเราอาจจะขอจบคลิปแล้วท่านผู้ชมความจำนุ่นเราเต็มนะคะ อืม โอ้ มีไก่ทอด ข้าวหมกไก่ ท่านผู้ชม เผื่อใครอยากทานนะคะ มีโรตีด้วย ชิ้นทอดก็มีด้วย อืม ขอบคุณค่ะ มะพร้าวน้ำหอม ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงประตูท่าแพกันนะคะ ค่ะนุดาวอาจจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของน้องนุดาวนะคะ คือตอนนี้คนเริ่มเยอะเสียงเพลงเริ่มดังนะคะโน่นเห็นไหมคะ คนต่อคิวถ่ายรูปเยอะมากท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆท่านผู้ชม ร้อนมากเลยค่ะบ๊ายบาย